เป็นกำลังใจให้สาวหม่องเนาะค่ะพี่น้อง สาวหม่องกับพาพี่น้องเลาะหาพุ่นนะหน้าดำดำค่ะหน้าดำแฮง บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์อิหยังค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ก่อนพี่น้อง เลือกต้องเลือกฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์แสงอาทิตย์ นี่ฟิลเตอร์ โอ้ยมาถกมาทาแล้วหน้าดำค่ะ เอาแสงอาทิตย์ดีกว่าเนาะค่ะเป็นธรรมชาติดี ลองไลฟ์สดเบิ้งซื่อๆดอกพี่น้องจักสิว่าจังใดเนาะค่ะสาวหม่องกะบ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ค่ะ ก็เลยลองไลฟ์เบิ้งว่า เป็นไดเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามากระทักทายกันเด้อค่ะ จะพามารอหาเห็ดเฟียงค่ะนี่ เห็ดเฟียงอยู่กล่องเฟียงนี่ค่ะกำลังเป็นดอกบานคุณนะพี่น้องเห็นบ่เห็นเห็นดอกดอกเฟียงเห็นเห็ดเฟียงบ่ค่ะเนี่ยนั่นน่ะ อาจสิบ่ค่อยชัดปานใด เนี่ยค่ะ สิพารอหาเบิ่งเห็ดเฟียงว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวสมองสิแพนกล่องค่ะ แพนกล่องพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟียงเด้อค่ะนี่เห็ดเฟียงธรรมชาติเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไลฟ์สดอาจสิบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้อง บ่คือกล่องถ่ายธรรมดาเพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์สดเด้อค่ะอาจสิบ่ชัด เห็ดเฟียงสิเก็บไปป่นตอนแลง หลายเติบอยู่ค่ะคุณน่ะ ดอกน้อยๆก็มีเด้อค่ะที่สมองบ่ทันได้เก็บรอให้เพิ่นใหญ่ก่อน นี่ค่ะดอกน้อยๆแน่ๆนี่เต็มเลยค่ะเห็นบ่ค่ะคุณน่ะ เห็ดเฟียงเกิดเองค่ะ มื้อเช้านี้บ่หลายปานนี้เด้ มื้อเช้านี้บ่หลายปานนี้ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ คุณน่ะเห็ดเฟียงค่ะเห็ดเฟียงธรรมชาติค่ะมื้ออื่นเช้าคงสิได้เก็บเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสาวหม่องก็สิมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเก็บเห็ดเฟียงอยู่นี่ละค่ะนับได้ประมาณห้าสิบกว่าดอกพุ่นเด้อค่ะแต่ว่าในกล่องอาจสิบ่ชัดบ่เห็นเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกำลังเริ่มเกิดใหม่ก็หลายดอกอยู่ค่ะ คุณน่ะอยู่ทั้งพุ่นก็มีค่ะเห็นชัดบ่ค่ะ พารอหาเก็บเห็ดเฟียง แหวกโพงหญ้าออกก็มี นี่นี่นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเกิดเกิดอยู่ในนี่ก็มีค่ะ นี่ค่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่ เห็นชัดบ่ค่ะ พู้นน่ะเห็ดเฟียง เบิ่งในกล่องคล้ายๆอันนั้นเนาะค่ะคล้ายๆหอย หอยโข่ง นี่ค่ะ พู้นน่ะ อืมกล่องพู้นน่ะ มีแต่ดอกอ้วนๆค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติเด้อสาวหม่องบ่ได้เพาะเด้อค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติบ่ได้เพาะหยังทั้งสิ้น นี่ค่ะรอให้ใหญ่ก่อนเด้อค่ะก็สิว่าสิเก็บอยู่ดอก ตอนนี้ก็ ก็ว่าสิเก็บแล้วล่ะค่ะ นี่ แมงบงกือก็มีค่ะ บงกือเลาะกินเห็ดเฟียงนี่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  นี่พู้นน่ะกำลังเกิดออกแซวเลยค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาทุกคนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดนั้นให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวหม่องนำเด้อ นี่ค่ะ สาวหม่องกะบ่ได้ไลฟ์สดจักเที่ยสาวหม่องก็ทดลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดเฟียงนี่ มื้ออื่นเช้าเฮาคงได้เก็บพอดี ตอนนี้กำลังเป็นตุ่มน้อยอยู่ พอดีมีโอกาสได้อัดเฟียงก็เลย เอาเฟียงมากองไว้ พอกองไว้แล้วก็ นี่ ผลที่ผลลัพธ์ที่ใดก็เห็ดเฟียงค่ะ บ่มีเสื้อเด้พี่น้องบ่ได้เอาใส่เสื้อใส่หยังทั้งสิ้น นี่ค่ะ บ่ได้ใส่เสื้อบ่ได้ใส่หยังทั้งสิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวหม่องนำเด้อค่ะ